โอเคครับ วันนี้ก็ สวัสดีกันด้วยครับ ตอนนี้ท่านกำลังรับชมการ POP Gamer TV S Sport 7 ก็สำหรับวันนี้ครับ ผมจะมาเล่นเกมผีบน iPad เหมือนเดิมผมสำหรับวันนี้ครับมาอยู่ในเกมนี้ผมมาเล่นเกมนี้ครับ Evil Escape ครับก็เป็นเกมแบบเกมผีผมแบบมันไม่ใช่เกมผีธรรมดาเกมนี้สามารถ ใช้อาวุธสู้กับผีด้วยผมซึ่งมันเยี่ยมมากแล้วเดี๋ยวกูต้องมาเล่นกันแล้วผมมาก็เห็นว่าภาพมันสวยมากครับแล้วมันแจ๋วอะกูโหลดมาเลยผมโหลดฟรีด้วยนะเกมนี้แล้วก็เหมือนเดิมครับผมได้ทำการปิดเน็ตครับเพราะว่าเดี๋ยวโฆษณามากวนใจกูผมก็ หน้าเมนูครับมีโหมดถ้าเล่นสองโหมดก็คือมีโหมด Play Story ครับแล้วก็ Zombie Mode ก็ผมก็ โหมดซอมบี้แหละแล้วก็ Achievement ก็คือเป็นไว้แบบหลักรางวัลความสำเร็จอะไรอย่างงี้ผมเนี่ย ครับก็ประมาณนี้ผมรางวัลความสำเร็จแต่ตอนนี้คือเรายังไม่ได้เล่นก็เลยยังไม่ได้ปลดล็อกผมปิดไปก่อนครับ แล้วก็ setting กันเลยอย่างแรกครับเพราะทุกเกมกูต้อง setting กันก่อนนะผมก็ camera อ๋อนี่น่าจะเป็นความไวงั้นกูปรับเป็น แค่ประมาณนี้ผม เนี่ย โอเคปรับประมาณนี้พอครับแล้วก็ audio เทเสียงเต็มแล้วผม อันนี้เหรอกราฟิกกูขอปรับเป็น ดูแล้วแม่ง น่าจะนี่ไงกูปรับเป็นนี่ไง potato ผมแล้วก็ อันนี้ก็ปรับเป็น medium แล้วกันนะผมครับประมาณนี้ผมคร่าวๆเลยโอเคมาเล่นกันเลยครับผม เดี๋ยวผมจะเล่นเนื้อเรื่องครับ Play Story Mode นะผมครับมาเล่นกันเลยครับ มา ครับ ลื่นขึ้นเยอะเนี่ยดีที่กูปรับภาพเลยเนี่ยครับ ไหนเลย เฮ้ยตัวละครเราเห็นขาคนด้วยเหรอโอ้โหทำสมจริงบอกเลยครับโอ้โหเกมนี้ละเอียดครับผมฮะ ปิด โอเคปิดไม่มีเหี้ยอะไรเลยผม นี่มีอะไรเลยเนี่ยครับมาแล้ววิทยุนี่ใช้ได้ไหมเนี่ย เฮ้ยใช้ได้เนี่ย อ๋อครับ เฮ้ยมีหนูด้วย ครับ เดี๋ยวกูดูในเกมเอามีอะไรกูให้กูเก็บหน่อยมา ครับไม่เจอเหี้ยอะไรเลยครับเฮ้ย อะไรวะเนี่ย อะไรไม่รู้เก็บมาก่อนแล้วผมครับ โอ้โหเย้เมื่อกี้ตัวอะไรวะ ทุกคนเห็นไหมครับเมื่อกี้ตัวอะไรไม่รู้ผม ประตูล็อกอีกไอ้ห่า ครับนี่อะไรวะเนี่ย โน้ตเหรอ ครับ นี่ขวดอะไรเอ่ยเดี๋ยวดิอ๋อยาโอเคกูได้ยาไอ้นี่ตะเกียง จัดไปครับได้ตะเกียงมาผมกดตัวอะไรวะเนี่ย ครับ อันนี้มีอะไรเลยผมเนี่ยโอเคไม่มีอะไรเหมือนกันครับ ห้องนี้เข้าได้ไหมโอเคเข้าได้ครับเจอเลยไหมเอ่ย ห้องเนี่ย เข้าไม่ได้ครับ เฮ้ยไฟเปิดได้ไหมเฮ้ยเปิดได้เปิด โอเคมาบอกว่าไม่มีพลังงานหนุ่มไม่เป็นไร อันนี้ต้องหากุญแจเปิดครับมันล็อกผม แสดงว่ามีประตูเดียวผมที่เขาต้องเข้าไปครับผมครับ เปิดได้ไหม ล็อกผม อ้าวแล้วมึงให้กูเข้าไปไหนเนี่ยแม่งล็อกฮะ โอเคเปิดได้แต่น่าจะมีอะไรให้กูเก็บเนี่ยเลย มีกุญแจไหมเอ่ยอยากได้กุญแจอะ ไม่มีอะไรเลยผม เฮ้ยข้างบนไปได้ โอ้โหจัดไปครับกระโดด ครับ ครับเปิดแล้วผมมาเปิด ได้ไหมเนี่ย ครับเรียบร้อยมาเข้าไปผม เยี่ยมีพัดลมกูโดนปั่นแน่เลยดูทรงแล้วถ้ากูเข้าไปอ่ะ ครับเปิดทีบครับทีบลงไปเลยครับ ไหนเดี๋ยวห้องอะไรอ่ะ นี่เข้าได้ไหม ล็อกอีก แม่งเปิดไม่ได้สักบานหนุ่ม นี่ไงแผงวงจรไฟครับ เดี๋ยวดูดิ เปิดคันโยก เรียบร้อยครับสวิตช์กลับมาใช้ได้ผม เฮ้ย ครี ดิจิสครีผมเรียบร้อยผมก็ได้กุญแจไปแล้ว ไหนดูดิเนี่ยเรามีทั้งตะเกียงและกุญแจผม โอเคแล้วได้กุญแจมาแล้วครับ เดี๋ยวดูก่อนนะว่าเกมเนี่ยกูจะเล่นได้ไปต่อไหมถ้ากูเล่นแล้วไปทางต่อไม่เจอกูก็ปิดคลิปเหมือนเดิมนะแต่ถ้าเกิด มันเล่นได้เรื่อยๆเนี่ยผมก็จะทำเล่นจนจบในเรื่องแล้วก็อาจจะแบบแบ่งเป็น part ๆนะแต่ต้องดูก่อนว่ามันจะไปทางไหนต่อได้เพราะว่า บอกตรงๆว่าเกมนี้กูเพิ่งโหลดครับเพิ่งโหลดเป็นครั้งแรกแล้วก็เล่นเป็นครั้งแรกด้วยกูเลยเล่นไม่เป็นนมต้องดูก่อนนมแล้วก็ ต้องกลับขึ้นบนเหรอครับ ขึ้นบน ครับแล้วก็ย่องเหมือนเดิมครับแล้วก็เอากุญแจเนี่ยไปเปิดเอ้ย เดี๋ยวเราลองดูก่อนว่าประตูนี้เปิดอ๋อใช่กูลืมครับไม่มีประตูผมต้องอีกฝั่งหนึ่งผมแคปไป เดี๋ยวเราได้กุญแจมาแล้ว โอเคครับเดี๋ยวกูเข้าใหม่ครับเมื่อกี้แม่งค้างครับผมโอเคเอาใหม่ครับเข้าใหม่ เฮ้ยต้องเล่นใหม่โอ้โหตายแล้ว เกมมึงห่วยอย่างงี้วะ โอเคครับ continue ครับเหมือนเดิมเมื่อกี้แม่งค้างครับ โอ้ยต้องมาเริ่มเล่นใหม่ เวรกรรม โอเคเก็บเหมือนเดิม ครับตรงนี้เราจะไปครับเพราะว่า เมื่อกี้ค้างครับกูแม่งไม่น่าเลยทุกคนเดี๋ยวนะ ต้องเก็บไอ้นี่ด้วยไอ้เนี่ยไอ้กุญแจได้เลยโอเคนี่ด้วย ครับแล้วไปจุดเดิมครับผมจุดที่เราอะไรค้างเมื่อกี้เนี่ยแหละครับผม เดี๋ยวนะครับฝั่งนี้ผมแล้วก็กระโดดผมแค่เหมือนเดิมครับ แม่งต้องเริ่มเล่นใหม่ครับตั้งแต่ต้นเลยชิบหายครับ โอเคแล้วย่องผม controller ครับ แต่เมื่อกี้เราค้างตรงนี้ครับ มึงอย่าค้างนะ ทำไมอ่ะภาพมันยังสวยเกินหรือกินทรัพยากรเครื่องกูเนี่ย เลยทำให้นี่ไม่ได้นะครับ ได้กุญแจแล้วเก็บ ครับขึ้นกระโดด โอ้อย่าค้างนะมึงอย่าค้างนะมึงกูบอกเลยครับอย่าค้างนะอย่าค้างนะโอเคครับไม่ค้างแล้วครับป่ะ ไม่ค้างแล้วมันหายค้างแล้วผมแล้วเข้าได้ไหมห้องนี้โอเคเข้าได้แล้วผม <coughs> ไขประตูนี้ใช่ไหมไหนไขดิ เฮ้ยเมื่อกี้กูได้กุญแจมาเนี่ยเอาเลยครับ ไม่ใช่ครับอันนี้ไม่ใช่ครับผมโอเคแล้วบานเนี่ยใช่ไหม ไม่ใช่เหมือนกันครับเอา ถ้างานทางเดียวครับห้องนี้แน่นอนครับผมเพราะเหมือนมันมีบอกว่ามันล็อกอยู่นะ อ่ะ โอเคได้แล้วโอเคครับ โอเคเอาไว้ว่าเกมเนี่ยเดี๋ยวผมแบ่งเป็นอีก part หนึ่งเดียว ไอ้เหี้ยใครวะน่ะหลบเอาว่าเกมนี้เดี๋ยวผมแบ่งเป็นอีก part หนึ่งแล้วกันนะเพราะอยากจะเล่นต่อเหมือนกันนะเกมนี้ครับก็ ไอ้เหี้ยนี่มันไข่วะเนี่ยโอ้โหกูเอาของก่อน มามึงใช่ไหมมาไอ้สัตว์ ครับ เอาไงต่อเอาสู้ไม่ได้เหรอแล้วกูจะเก็บวุ้นมันทำไมเนี่ย เฮียก็น่ากลัวทุกคน เฮียมันยืนอยู่ตรงนั้นเลยเดี๋ยวกูขอดูของก่อนว่ามันมีอะไรให้กูเก็บหรือเปล่า ครับไม่มีเฮียอะไรเลยเนี่ย ไม่มีอะไรเลย ไอ้เหี้ยเอ้ยแม่งผีหรือเปล่าวะนั่นกูยังไม่รู้เลยฮะ เฮ้ยเจอถ้วยรางวัล ครับ เอา เฮ้ยเหี้ย โอ้โหแม่ง คนน่ากลัวครับ เฮ้ย ใช่ครับทุกคนเอาครับเอาครับทุกคนเดี๋ยวผม cast ต่อแน่นอน โอเคครับเดี๋ยวเราปิดคลิปกันเลยเดี๋ยวเจอต่อ part หน้าครับโอเคก็คือใครชอบอย่าลืมกดไลค์และ Subscribe กับผมแล้วก็แชร์ได้ครับโอเคเดี๋ยวเจอกันต่อคลิปหน้าเกม Evil Escape ผมกับ part ที่2ผมโอเคสำหรับวันนี้ก็ bye ผม